Yo what's up วันนี้เราก็จะอยู่ใน SCP site roleplay มันก็จะเหมือน SCP roleplay หน่อยๆแต่ก็คือนั่นแหละ มันก็คือ SCP site roleplay ซึ่งผมก็ติดเกมนี้เรียบร้อย ผมก็เลยอยากจะมารีวิวว่าคนเล่นมันก็เยอะอยู่ประมาณ 500 คน ก็คลิปแรกของเกมนี้ก็คือสิ่งที่คุณควรรู้ตอนก่อนที่จะเล่นเกมนี้ เอาล่ะ ไปอย่างแรกกันเลย โอเค อย่างแรกก็คือคุณห้ามเหยียบ ถ้าคุณเป็นคนของ Foundation ไม่ว่าจะเป็น MTF Security Guard หรือว่านักวิทยาศาสตร์ หรือว่าหมอ คุณไม่สามารถข้ามเส้นสีม่วงได้ แต่มันจะมี role ที่สามารถข้ามได้ก็คือพวก class D พวก Chaos พวกของเติมอ่ะแล้วก็ class D class D ฟรีอย่างเดียว ก็แค่นั้นแหละ แล้วก็ถ้าคุณเป็นคนใน Foundation ที่ผมบอกมา แล้วข้ามก็จะเกิดอย่างนี้ขึ้น น่าสนใจดี เสียงอะไรวะ นี่เนาะ คุณก็จะ tax เป็นที่เรียบร้อย เอาล่ะ ไปดูข้อที่2กันเลย โอเค เรื่องต่อไปที่คุณควรรู้คือ ถ้าคุณสมมุติมาตรง checkpoint ตรง Containment X แล้ว สมมุติคุณมีคีย์การ์ดไม่ถึงเลเวล4ยกย้ำว่าไม่ถึงเลเวล4มันจะไม่สามารถไปตรงนี้ได้ เพราะมันจะมีป้อมปืนอยู่ แล้วก็จะมีบอกว่าถ้าคุณอันนี้คุณก็จะไปไม่ได้ วิธีก็คือถ้าคุณไปก็จะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้น ก็ประมาณนี้เนาะ วิธีก็คือคุณต้องมาตรงนี้ แล้วก็กด ให้มันขึ้นให้คนที่คุณต้องการกด add ตรงนี้ไป พอมันขึ้นบายพาสปุ๊บ ตรงนี้ ทำนะ เดี๋ยวทำมันไม่ขึ้น ปกติมันขึ้นนี่ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับเรื่องที่2โอเค ต่อไปก็ไปเรื่องที่3กันเลย เรื่องที่3ก็คือ อันนี้คือเครื่องตรวจโลหะเนาะ ถ้าคุณชอบเล่นเครื่องตรวจโลหะ คุณก็จะเจออะไรแบบนี้ คุณก็จะโดนกัมมันตภาพรังสีฆ่าตาย <laughs> ก็อย่าไปเยอะแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นกัมมันตภาพรังสี มันก็บอกอยู่ ก็ประมาณนี้เนาะ อย่าไปเล่นเครื่องตรวจโลหะ ไม่งั้นคุณก็จะกลายเป็นผง My God เมื่อกี้โคตรเลวร้ายเลย โอเค ต่อไปก็คือวิธีปิดปั๊มก็คือคุณต้องเป็น Chaos หรือไม่เป็น Chaos ก็ได้ แล้วคุณต้องมาปิด แต่มันต้องการหน้ากากกันแก๊ส จริงๆคุณไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่านี่เนาะ มันก็จะ dying วิธีปิดก็คือ ปิดปั๊มน้ำอันนี้ก็คือมันจะเอาไว้หล่อความเย็นเจน แล้วถ้าเจนดับก็คือไฟดับ แค่นั้นแหละ แบบนี้ แต่คุณต้องรีบออกมาถ้าคุณเป็น class D เพราะว่าคุณไม่มีหน้ากากกันแก๊ส คลาสที่มีหน้ากากกันแก๊สก็จะเป็นพวกนี้ พวกสองตัวนี้ พวกมันจะมีกลุ่ม นี่ MTS ใช่ไหม กลุ่ม Beta 7 ที่จะสามารถมีหน้ากากกันแก๊ส แล้วก็ Chaos Emergency 300 Robux gen ก็จะพังเนาะ วิธีก็คือคุณต้องไปเปิด gen ก็ประมาณนี้เนาะ วิธีปิด gen ส่วนวิธีเปิด gen ก็คือ ก็ให้เรามาตรง Main Entrance ที่เดิมที่เราปิด gen แล้วเราก็แค่ไปกดเปิด นี่ เราก็มาตรงนี้ แล้วก็ โอ้ไม่ โอ้ไม่ วิธีก็คือเราก็ต้องไปปิดปั๊มน้ำ เอ้ย เปิดปั๊มน้ำดิ โดยเราต้องเป็นพวกหน่วยเบต้าเซเว่น เพราะว่าหน่วยเบต้าเซเว่น ของ MTF มันจะมีหน้ากากกันแก๊ส ก็กดเปิด ใช้เวลานานหน่อย นี่เนาะ นี่ก็ประมาณนี้เนาะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งหรือเปล่า วิธีก็คือ ผมว่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่ง เดี๋ยว ผมว่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ถ้าเราเป็น Chaos ใช่ไหม แล้วเราก็ไป จนพัง ยิงเจนจนพังเลย โอ้ เจนพังละ แล้วก็กดซ่อม เหมือนเราจะต้องเป็น MTF เท่านั้น หรือไม่ก็พวกของเติมอะ ของเติม ถึงจะซ่อมได้ นี่เนาะ ก็ผมแน่ แต่ส่วนใหญ่ก็แนะนำให้ไปปิดปั๊ม ถึงจะ work ส่วนวิธีซ่อมก็คือไปเปิดปั๊มนั่นแหละ แต่มันยากเพราะว่า Chaos จะดักอยู่ไง ไฟดับนี่เป็นปัญหามากเลย เพราะมันมืด แต่ผมมีวิธีแก้ไฟดับ ก็ กดไปตรงนี้ กดมาตรง เอฟเฟกต์ มันจะมีตรง นี่ตรงนี้ แล้วก็ปรับขึ้น นี่ แนะนำให้ปรับแสงสูงสุดเลย ปกติคุณจะอยู่เป็น1ใช่ไหม ก็ให้ปรับขึ้นสูงสุด แสงมันก็จะสว่าง แม้แต่ในที่มืด ก็ประมาณนี้เนาะ เรื่องที่4 ต่อไปก็คือ เรื่องต่อไปเลย โอเค เรื่องต่อไปก็คือ นั่นแหละ คุณ เรื่องต่อไปก็คือ Night Vision Night Vision จะมี2หน่วยที่มี หน่วยแรกก็คือ Alpha 1 ของ MTF ก็เป็นเราต้องมีคีย์การ์ดเลเวล4 แล้วก็สามารถมี Night Vision ได้ หรืออีกหน่วยหนึ่ง หน่วยเติมอีกแล้ว 300 Robux หน่วย RRT หน่วยผมเรียกหน่วย RT ก็จะมี Night Vision เหมือนกัน แล้วก็สามารถเอา Night Vision แดงได้ด้วย Night Vision แดงนี่จะเบอร์หน้า 096 ได้ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อไปก็คือ SCP ที่ใน Containment X นะ ที่จะเป็นมิตรกับเราถ้าตราบใดที่เราไม่ไปทำร้ายมัน หรือไปยิงมันก่อน ตัวแรกก็คือ 049 เนาะ 049 เนี่ยวิธี พามันกลับก็คือนี่ พามันออกไปหรืออะไรพวกนี้ นี่เราถ้าเราไปอยู่กับ 049 มันก็จะไม่ทำร้ายเรา วิธีที่มันจะโกรธก็คือ มันต้องตาแดง
My cure is most effective.
นี่ มันต้องตาแดงเท่านั้นถึง ก็คือเราต้องไปเอาปืนมายิงมันหรืออะไรพวกนี้ อันนี้คือพามันเดินกลับ รีคอนเทนเนอร์อะไรพวกนี้
I am the cure.
นี่เนาะ ตัวแรก โอเค ตัวที่ 2ก็จะอยู่ใกล้ๆกัน แต่ก็ไม่ได้ใกล้มาก ตัวนั้น SCP 2006 แต่คนส่วนใหญ่ในเกมชอบเรียกว่า 2K6 เพราะว่า มันขี้เกียจเขียนศูนย์กัน นี่เนาะ SCP ตัวนี้มันจะแค่หลอกเราเฉยๆ แต่มันจะมีโอกาส 33% นะ ที่จะแปลงร่างเป็นมอนตัวอื่นๆ ถ้ามันหลอกเราแล้วแบบเราไม่กลัวหรือ นี่เนาะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ตัวนี้คือ SCP ที่น่าสนใจที่สุดในเกม เพราะว่า มันสามารถแปลงร่างเป็นตัวไหนก็ได้ ใช่ และมันมีบางตอนที่เราอาจจะเอารูปแบบรูปภาพแอดมินอะไรพวกนี้ ไปเนาะ นี่ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวนี้อีกทีว่ามันแปลงร่างเป็นตัวอะไรได้บ้าง ถ้าผม อันนั้นได้นะ เอาล่ะ มา นี่เนาะ มันก็จะ หลอกเรา เฮ้ย หลอกดิ โบ ไม่หลอกกูอะ โบ เฮ้ย นี่เนาะ มันก็จะหลอกเรา ถ้าเราวิ่งหนีมันจะหัวเราะ แบบนี้ แล้วมันก็จะไม่ทำร้ายเรา ไม่ใช่หลอกจริงๆแต่ถ้าเราไม่วิ่งหนี มันจะต้องน่าจะรอคูลดาวน์ถ้าเราไม่ได้วิ่งหนีมันจะมีโอกาสแปลงร่างหรืออะไรพวกนี้อ้าวเอ้ยเอ้ยเล่นไม่เอาเล่นไม่เอา ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับ ข้อที่5โอเค ก็ไปข้อที่6กันเลย ก็ขั้นตอนสุดท้ายก็จะ เป็นการที่ทำให้ class D เป็น SCP 035 เพราะ class D สามารถเป็น035ได้แค่ อย่างเดียว คือ Chaos เป็นไม่ได้ หน่วยที่แบบเข้าเส้นสีม่วงก็เป็นไม่ได้ ไม่รู้ทำไม เอาล่ะ ส่วนวิธีเป็น035ก็ไปที่ห้อง035ถึงห้อง035กันแล้วเนาะ ผมใช้เครื่องแฮ็กเข้ามาเพราะว่าเปิดประตูไม่ได้ โอเค ก็ let's go ก็ เดี๋ยวผม จะให้ดูฉากน่ากลัว น่ากลัวเหรอ ไม่รู้ ก็035จะมีเลือด 1,500 เนาะ ส่วนวิธีก็คือถ้าคุณสมมุติโดนทดลองหรืออะไรพวกนี้มันจะมีกระจกแตกอยู่ กดตีไปเลยจนมันแตก 035จะขี้โกงมาก เพราะตีคนทีเดียวคนจะติดพิษตัวเองจนตายเลย แต่ข้อเสียก็คือมันจะอันนั้นแหละ มันจะดูด เลือดเราเรื่อยๆจนกว่าเราจะตาย ก็แล้วเราก็จะถือของไม่ได้ด้วย ที่035มันทำได้นะ แต่ว่ามันจะ OP เกิน นี่เนาะ ส่วนถ้าคุณเป็น SCP เนี่ย คุณไม่ควรไปตรง class D zone หรือว่าคุณจะเห็นบูธใช่ไหมบูธที่ผมพาไป ไออันนั้นอะไม่ควรไป เพราะว่าจะมี minigun ติดอยู่แล้วมันจะลุมยิงเราจนตาย ก็เราไม่ควรไปอะเนาะ ตรงใน class D อันนี้เราก็จะไปไม่ได้ จริงๆเราไปได้แหละ นี่เราจะมีปืน อ๋อ ก็จะประมาณนี้เนาะปืนกลก็จะลุมยิงเรา แล้วตรงไอ้ตรงบูธอันนั้นด้วย ปืน Gatling จะอยู่ แต่จริงๆเราก็เดินเข้าไปไม่ได้อยู่ดีแล้วมันจะมีปืน Gatling เลยทำไม ก็ นี่เนาะประมาณนี้สำหรับSCP site roleplay คลิปแรกของผมเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ก็แล้วก็มีอีกอย่างถ้าไอ้นี่ตายก็ถ้าคุณเป็น class D อยู่ใกล้ๆคุณสามารถเก็บหน้ากากมาได้แล้วคุณก็จะกลายเป็น SCP 035 ต่อคือโคตรขี้โกงอ่ะต้องมี class D อยู่ด้วยกันหลายๆคน ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ SCP site roleplay คลิปแรกของผมเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำอะไรดี เอาล่ะ bye ไปไม่ได้ใช่ไหมโอเคไปละ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งห้ามพิมพ์ว่า 2521 ในแชทไม่งั้นคุณจะเจอกับเซอร์ไพรส์แน่นอน